ก่อนจะไปรับชมคลิป อย่าลืมซื้อเสื้อกับกางเกงของผมด้วย ตอนนี้มีวางขายเพิ่มเติมออกมา สอง ชิ้นแล้ว ราคาเพียงแค่ ห้า Robux ถึง สิบห้า Robux เองนะครับ ก็ถ้าใครสนใจอยากจะซื้อกดได้ที่ลิงก์ใต้ล่างคลิปนะครับ ก็อย่าลืมมาซื้อกันเยอะๆด้วยล่ะ
ก็สวัสดีทุกคนกันด้วยนะครับ วันนี้ผมจะมาสอนวิธีการรับของฟรีนะครับในอีเวนต์ Metallica นะครับที่มา collab กับเกม Survive the Night นั่นเองนะครับ ของชิ้นนี้เป็นแว่นตานะครับ ซึ่งวิธีการรับก็คือให้ทุกคนเก็บอัลบั้มสีเหลืองๆตะกี้นี้นะครับ หลังจากนั้นเนี่ยก็ให้เอาอัลบั้มนะครับ ไปส่งตรงจุดที่เป็นคอนเสิร์ตนะครับนะ ซึ่งวิธีการจะส่งนะครับก็คือให้เรารอเวลาจนหมดนะครับ รอประตูเปิดแล้วเราค่อยเข้าประตูนะครับนะ ก็ทุกคนตามผมมาเลยนะครับ จะบอกว่าตัวอัลบั้มสีเหลืองเนี่ยคือมันไม่ได้อยู่แค่ด่านเดียวนะครับ ด่านที่ผมเล่นนะ มันอยู่ทุกด่านทุกคนต้องไปหาเอาเองนะครับ ก็เมื่อเราได้ตัวอัลบั้มสีเหลืองมาแล้วนะครับ ให้ทุกคนเดินตามผมมาตรงจุดที่เป็นอ่าคล้ายๆกับเวทีคอนเสิร์ตนะครับ ก็ตามผมมาเลย โอเคนะครับ ก็เมื่อเรามาถึงเสร็จแล้วเนี่ย เราก็จะได้ตัวของฟรีมานะครับนะ ซึ่งวิธีการรับของฟรีก็จะมีประมาณนี้นะครับ ใครที่ชอบคลิปนี้ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามด้วยอย่าลืมซื้อเสื้อผม Discord กดตามแฟนเพจแล้วก็ซื้อเกงด้วยสำหรับวันนี้ลาไปเพียงเท่านี้นะครับสวัสดีครับแล้วเจอกันใหม่คลิปหน้านะครับบายขอบคุณที่รับชมจนจบนะครับ